เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 10 เมษายน 2566 แล้วนะคะสำหรับความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ใครยังไม่อุทธรณ์รีบด่วนนะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังเพจไทยคู่ฟ้า แจ้งอัปเดตวันหมดเขตยื่นอุทธรณ์คือ 1 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 หรือบัตรคนจนของเรานั่นเองนะคะ ใครยังไม่ยื่นอุทธรณ์รีบด่วนนะคะสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 กระทรวงการคลังแจ้งแล้วนะคะว่าให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นี้เท่านั้น และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับคนที่จะต้องยื่นอุทธรณ์สามารถยื่นอุทธรณ์ผ่าน 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะคะ สามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ได้ทุกวัน และช่องทางที่ 2 หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานนะคะ ก่อนไปยื่นอุทธรณ์ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนในช่วงวันหยุดยาวนี้ช่วงวันหยุดสงกรานต์ให้เช็คแต่ละหน่วยที่เราจะไปลงทะเบียนนะคะ ว่าเขาหยุดหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขต ศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลาของแต่ละหน่วยงานนะคะ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ใครที่จะไปยื่นอุทธรณ์ในช่วงวันหยุดยาวนี้ เช็คสถานที่หรือหน่วยงานที่จะไปยื่นอุทธรณ์ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2566 กรมบัญชีกลางสังกัดกระทรวงการคลัง ได้โอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 13 ล้านหมายเลขนะคะ ใช้จ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปแล้ว ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน ที่ร้านธงฟ้า เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ ค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน 750 บาทต่อคนต่อเดือน อันประกอบด้วยขสมก บขส.
BTS MRL บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม 3 สนามบินจำกัด และรถไฟเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะ ค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อคนต่อเดือน ช่วงเวลาเมษายนจนถึงมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน ถอนเป็นเงินสดไม่ได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ อัปเดตความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน 2566 ใครยังไม่ยื่นอุทธรณ์รีบด่วนนะคะ หมดเขต 1 พฤษภาคมนี้